นี่คือสามสัญญาณที่บอกว่า แฟนของคุณกำลังรำคาญคุณแล้วกันนะอันที่หนึ่งไม่ว่าง นะครับโทรไปตอนไหนก็ไม่ว่าง ไม่ว่าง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 ห้าวรรณยุกต์ครับหนึ่งไม่ว่างเขาจะบอกว่าคำนี้ไม่ว่าง สองไม่มีเวลา ติดงานติดภารกิจติดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอะไรก็ตามแต่ แต่บอกว่าไม่มีเวลา นะครับไม่มีเวลาสามเขาจะหาข้ออ้างต่างๆนานาเพื่อวางสายจากคุณไปเพื่อไม่อยากคุยกับคุณครับหาข้ออ้างยังไงบ้างหนึ่งขอไปกินข้าวก่อนนะนะครับบางคนหายไปสามเดือนแล้วไปทำนาอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> นะครับนะขอไปกินข้าวก่อนนะ หรือบางคนบอกว่าขอไปอาบน้ำก่อนนะนะครับป่านนี้ครูว่านะถ้าวัดมิเตอร์จากน้ำประปาครูว่ามันเสียเป็นแสนแล้วเพราะหายไปเป็นเดือนเลยอาบน้ำเนี่ยนะไม่รู้ใช้สบู่เป็นโรงงานแล้วมั้งนะครับยังไม่ทักกลับมาเลยนะครับ นี่เป็นสามสัญญาณเลยครับที่บอกว่า เขากำลังรำคาญเรานะครับซึ่งเวลาที่ใครรำคาญเราเนี่ยครับ อาจจะเกิดได้สองส่วนคือหนึ่งเราอาจจะน่ารำคาญจริงกับสองเขากำลังมีคนใหม่หรือเขาไม่อยากคุยกับเราก็แล้วแต่ สิ่งที่คุณต้องแก้คือไม่ใช่การตื้อง้อขอขายใดๆทั้งสิ้นครับแต่การหยุดตาม และเอาเวลาทั้งหมดมาโฟกัสเพิ่มคุณค่าพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นครับ เห็นไหมครับนะ